ปลาค่อเซลล์ครับนี่ เอาเอาอืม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  นี่ครับดีแล้วครับเอาเอา เอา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 มาแล้วครับแต้มแรกครับเก็บครับ เอาเลยพี่น้อง โถ่เอ้ยเคยจมเอาใส่เดียวกันอีกแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ครับนี่นี่นี่ เขาเบาตากันพี่น้องอ่ะเก็บก่อนครับพี่น้อง รุดอีกแล้วพี่น้องนี่อู้เสียดายแต่เฮ้ย คุณเอาพี่น้อง พันหญ้าไหม คุณนะครับ พี่น้องอู้ สามหลังติดละมึงนี่ พันหญ้าจุ่ม โอ้ โอ้ ใส่แว่นใส่แว่น โอ้ปีนี้ปลาค่อใหญ่ไปใส่เบิดเนาะ มึงนี่ปลาค่อใหญ่ได้หลายเลยพี่น้อง ครับ อืม เอามาแล้ว สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาหาเลาะอยู่เลาะกินที่เก่าพี่น้อง มื้อนี้กับพาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เนี่ยเขียดพี่น้อง กับเบ็ดอีกประมาณสามสิบกว่าลังนะพี่น้องมื้อนี้ว่าเขียดหายากเลยพี่น้อง <laughs> ซื้ออยู่ตลาดมาเนี่ยพี่น้องถุงนึงนะห้าสิบบาทเนี่ยพี่น้องประมาณสามสิบกว่าตัวเลยมั้งพี่น้อง มาลองเบิ่งครับ นี่ครับ คือเก่าพี่น้อง เหยื่อเขียดแบบนี้ครับเสียบปากนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ไปครับผมไปใส่ต่อครับ นี่ครับพี่น้อง ไม้ครับพี่น้องแต่ก่อนบางนี้มันจะเป็น ปลาบัวแล้วพี่น้องแต่ว่าปีนี้ บัวมันจะไปใส่เบิดพี่น้องหรือว่ามันยังได้ขึ้นนะพี่น้องเนาะมันก็เลยเป็นโล่งๆปกติปลาปลาบัวนี่เต็มไปเลยพี่น้องเนี่ย เลยว่าลองมาใส่เบิ้งนี่ครับ นี่เราใส่พี่พี่น้องทีนี้เขียดกับปล่อยให้มันลอยไปจังซี่เดี๋ยวเครื่องโตเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับผมไปใส่ไปเรื่อยๆครับ อ้อมสระนี่แหละพี่น้อง ขอให้มันครับ พี่น้อง ไปครับพี่น้องไปขออนุญาตขอใส่ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะคำก่อนครับผมไปครับ โอ้พี่น้องใส่เบ็ดนะพี่น้อง ยางมาเจอ ควายหนูพี่น้องนี่ครับ <laughs> เออเต็มเลยควายหนูพี่น้อง หนูตอนนี้มาเข้าอยู่ตาม ริมห้วยริมหนองนี่ครับ โอ้หงหอยมันขุดพี่น้อง โอ้บักเอ็ดเลย โอ้พี่นะครับ นะครับ โอ้ปตนะใส่เอาบ่วงมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับใส่เบ็ดไปครับผม ใส่เบ็ดต่อครับ ครับพี่น้องก็ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวไปล้อรุ่นกันตอนเช้านะพี่น้องเนาะว่าจะหมานบ่หมานนะพี่น้องเนาะ ไปครับผม ย่างมาเบิ้งพี่น้อง ปลาติดนี่พี่น้องนี่นี่นี่ นี่ครับ นี่ครับเห็นป่ะครับเนี่ยคุณนะครับ โอ้โห เอาเก็บครับพี่น้อง ครับ <laughs> แต้มแรกไปแล้วพี่น้อง <laughs> ตอนแรงพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง ใส่กำลังงามๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ได้ยินเสียงปลาตีแล้วยางมาเบิ้งพี่น้องอ่ะเก็บครับผมแต่ว่าเยอะเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้องว่ามีอีกใส่หนึ่งบ่เห็นตีอยู่หลังหนึ่งพี่น้อง ไปไปเบิ้งครับ ครับติดนี่หลังหนึ่งพี่น้อง ที่ได้เมื่อกี้แต้มแรกพี่น้องได้ยินเสียง นี่พี่น้องอู้รถพี่น้อง เอาไว้อยู่ไหม คุณนะครับ โอ้คุณนะครับ คุณหมดเลยพี่น้องคุณนะครับ โอ้ เดี๋ยวก็ได้หน้าก็ได้ยินเสียงอยู่ด้วยพี่น้องแต่ว่าจะเป็นยังไงข้างหน้า เดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้องบ่มีเหยื่อใส่ <laughs> ครับผม โอ้พี่น้องหลังข้างหน้าก็หลุดพี่น้อง นี่หนึ่งสอง หลังนี้ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง โอ้ หลังนี้มาบ่ทันพี่น้องนี่นี่ เสียงดังตุ๊บเมื่อกี้พี่น้องโอ้ หลุดไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เหยื่อหล่อนเลย โอ้เก็บครับพี่น้อง <laughs> อยู่ในหอเสาวันนี้พี่น้อง ตอนขึ้นนุ่งจากรับประเทศก็บ่ได้มาใส่ดอก นะครับผมลองไปเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้พี่น้อง หลังนี้ก็โดนเล่นเหยื่อไปเลยพี่น้องนี่ครับ หลุดไปอีกแล้วพี่น้องเฮ้ย สี่หลังแล้วห้าหลังแล้วพี่น้องแต่ว่าหลังหนึ่งเหยื่อยังอยู่นุ่งจากรับประเทศก็ได้ปักถิ่มไว้ว่าเป็นเหยื่อตายแล้ว โอ้ นะฮะ สี่ห้าหลัง <laughs> ได้ปลาคอมาตัวหนึ่งเนี่ยใส่เนี่ยพี่น้องเล่นเหยื่อพี่น้อง โอ้มีไข่ใส่ใหญ่เห็นบ่พี่น้องอ่ะ ลุ้นต่อครับ พี่น้อง โดนเล่นเหยื่อไปหาลังพี่น้อง นี่ก็เก็บมาไอ้สี่ลังเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเหยื่อเปลี่ยนพี่น้องก็ได้ปลาค่อมาตัวหนึ่งพี่น้องใส่กับกำลังงามกำลังพอต้มพอปนพี่น้อง ก็น่าจะประมาณไซส์นี่แหละพี่น้องเนี่ยที่เล่นเหยื่อที่มันก็ร้อนๆเนี่ยพี่น้อง ก็ไปรอลุ้นกันตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนคืนหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นมาบ่ได้พี่น้องอีกอย่างนึงคือ หม้อไฟมันหม้อไฟมันเสียพี่น้องจักเป็นหยังอยู่ดีๆก็เสียเลยบ่ได้มาใส่ยามเบ็ดตอนคืนน้องเพิ่นเลยพี่น้อง ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนเช้านะครับหวังว่าจะหมานมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นสินเคยพี่น้อง ไปครับพี่น้องเช้านี้ พาพี่น้องมายามเบ็ดพี่น้องจักจะเป็นยังไงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คืนก็บ่ได้มายาม นะครับ โอ้ยังอยู่เหมือนเดิมครับพี่น้อง ตอนแลงก็นะครับอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย แลงวานนี้ก็ อีปลาน้อยก็กวนไรพี่น้อง <laughs> เล่นเหยื่อเบิดวานนี้หล่อนแต่นี่เลยหล่อนแต่หัวค่ำเลย เดี๋ยวไปเป็นจั่งใดเรา ไปลุ้นกันยาวๆครับ มาอ่านบ่หมายป่าบัว แต่ก่อนป่าบัวเต็มเลยพี่น้องแต่ว่าปีนี้จักจั่งใด จักไปไสเบิดบัวนี่ก็ได้ โอ้หอยยังมาขุดนะพี่น้องเอ้ย คืนนี้นี่ก็หล่อนนี่ <laughs> ได้เก็บไปแล้วบิ อ๋อพี่น้องพี่น้อง เฮ้ยหลังหน้านี้อาการนะครับ นี่ครับหย่งย่อยๆอยู่นี่ โอ้ปลาค่อน้อยปลาค่อใส่หมูครับนี่นะอืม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  นี่ครับนี่ครับครับโอ้เอา เอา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 มาแล้วครับแต้มแรกครับเก็บครับ อืม มาแล้วหนึ่งแต้มพี่น้อง เขาเบ้าตาพอดีใส่หนีเลยพี่น้อง เมื่อวานนี่ เออมีปลาค่อใหญ่เห็นบ่เนี่ยพี่น้องนี่มื้อนี้ อ่ะประเดิมแต้มแรกเนาะพี่น้องเนาะ อู้ มีแต่ใส่นี่แหละพี่น้องที่เล่นเหยื่อไปพี่น้องแต่ว่าก็ใส่ก็ ก็ได้ป่นได้ต้มอยู่ โอ้ โอ้ เบ็ดดวงไม้นี่ คักอีหลีพี่น้อง <laughs> นะฮะ เบ็ดตาละครั้งเบอร์หนึ่งพี่น้อง ยักมาใหม่วานนี่ครับ อันเก่ามันสนิมขึ้นไปแล้วนี่ครับ ไปเจ๋วครับผม เก็บต่อครับ ไปแต้มแรกไปละ ไปพี่น้องเฮ้ยพี่น้อง หลังนี่ งอลงงงเลยพี่น้อง อยู่ปะ นี่ครับ ห้อยดึงอยู่พี่น้อง แต่จะอยู่บ่แค่นั้นแหละ โอ้ อยู่ให้บ่นี่ โอ้เล่นเหยื่อผมไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ตายซ้ำไป เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะพี่น้องเนาะไปเบื้องหลังต่อไปครับ อู้เสียดาย <laughs> ลากเข้ามาซะแบบ ครับพี่น้องมันมัน อุ้ยพี่น้องครับ ล้างหน้า แม่นบ่ ล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้านี่ อู้เบ็ดจมเลยพี่น้อง โถ่เอ้ยเคยจมเอาใส่เดียวกันอีกแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ครับนี่นี่นี่ เขาเบาตากันพี่น้องอ่ะเก็บกล้องได้พี่น้อง อ่ะ นี่แต้มเพื่อกันพี่น้องอู้ใส่เดียวกันเลยนี่ โอ้ แห้งดีครับ เขาเบ้าตาเราพี่น้องเอ้ย เอาเก็บครับ ใส่กำลังต้มกำลังป่น เดี๋ยวครับสองแต้มแล้วครับ แต้มที่สอง แต้มแรกอยู่มือหัน <laughs> แต้มนั่นโอ้หลุดพี่น้อง ไปครับ ไม้ปลาบัวแต่บ่มีบัวเขานี่ <laughs> โอ้หลังนี้อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ไม่มีสัญญาณตอบรับเลยตายเพราะเหยื่อเขียดนะ อ้าวบ่ตายไป ลุ้นกัน แต้มให้ลุ้นอีกบ่ ดูดิ โอ้ยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ว่ามันเหมือนเดิมด้วยนี่ ว่าเหรียญเหยื่อด้วยนี่พี่น้องเนี่ยคุณนะครับ โอ้โห ตาหน่อยมันเหรียญเหยื่อหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่น <laughs> ไป ตามต่อไป อยู่คือเก่า <laughs> ฮึบ โอ้ มองไปคือสี่ต้นเต้นเด้อพี่น้อง โอ้อันนี้ หนึ่งเงี้ยหล่อนพี่น้องหอยต้นอยู่เลยเป็ด ไปหินยาวครับ โอ้ย นี่สิ นี่ก็อยู่เหมือนเดิม อืม อันนี้ล่ะ อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ เจ้า เหยื่อตาย ครับ มีเอาพี่น้อง มีแต้มที่สามบ่ นี่ก็หอยต้นอยู่นี่ ตายยังในเหยื่อ โอ้ยังอยู่อ่ะค่อยๆมาเก็บครับ ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เบิ่งยาวๆพี่น้อง โอ้ทางนี้เงียบเลยพี่น้อง นี่ก็เหยื่อตายยังนี่ ตายอีหลี เดี๋ยวมาเก็บ นะนี่ครับ โอ้มีหอยดึงเลยพี่น้องเลย สองแต้ม นี่จม เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ ข้างหน้าหอยดึงอยู่พี่น้องนี่นี่ ไปเบิ่งดูมันปลาบ่แม่น โอ้โอ้ ปลาคงจะใส่เดียวกันนี่นี่ นี่พี่น้องเห็นเด้อดึงอยู่นี่ ยุบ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 อยู่ โอ้ โอ้ ใส่แว่นใส่แว่น โอ้ปีนี้ปลาค่อใหญ่ไปใส่เบิดเนาะ มึงดีปลาค่อใหญ่หลายด้วยพี่น้อง นี่ครับ อืม เอามาแล้ว แต้มที่สอง ไปแต้มที่สาม เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> สองตัวแรกใหญ่กว่าตัวนี้อีกเอาเก็บครับผม แต้มที่สามครับ โอ้ย แต้มที่สาม โอ้ ขาวเจ้าโละ มันหมายน้ำคุณพี่น้องปลาเลยสีขาว โอ้เกาะด้านในเด้อเนี่ยพี่น้อง อ่ะได้ต้มอยู่หรอกพี่น้องอ่ะ คืนนี้ก็ได้แต้มหนึ่ง เจ้าครับไปพี่น้อง ปักไว้ก่อนเดี๋ยวเขาไม่เก็บพี่น้อง ฝั่งนี้เลย โอ้เงียหล่อนพี่น้อง เหยื่อหล่อนเหยื่อหล่อน มีอาการอยู่บ่ สองหลัง เงียบ โอ้ทางนี้ เหยื่อหล่อนไหมพี่น้อง โอ้เหยื่อตายเหยื่อตาย นั่นก็เหยื่อตาย ไปเดี๋ยวเขามาเก็บครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆพี่น้องตอนเช้า ก็สิย่างไปเบิ่ง เบ็ดมันติดเด้อนี่พี่น้อง มองขึ้นมาเห็นขาวโจโละอยู่ โอ้ตาย นี่พี่น้อง <laughs> อ้าวแต้มที่สี่พี่น้องนี่ โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ไปครับพี่น้องเก็บครับแต้มที่สี่มองมานึกว่าบ่เหงื่อหล่อนซื่อๆมองไปเห็นหอยโตนอยู่ขาวโจโละ อ่ะ แต้มที่สี่ครับพี่น้อง โอ้มีแต่ใส่นี่ดีด้วยเนี่ยพี่น้องก็ถือว่า งามอยู่พี่น้องเอ้าเก็บครับ ตามล่า หาแต้มที่ห้าต่อไปพี่น้อง มีบ่ หลังนี้ก็เหี่ยเขียดอยู่ โอ้หมด อืม มากิน บ้านเขานะพี่น้องเนาะ โอ้ข้างหน้าจะมีกันบ่ นี่ก็อยู่คือเก่า <laughs> ไปยามต่อครับ เสร็จแล้ว อืม ขึ้นไป หลังนี้ งอปึ๊ดปึ๊ด อึ๊บ โอ้ยเหงื่อหล่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา เหงื่อหล่อนเหงื่อหล่อนไป ชม ต่อ พี่น้องรุ่นไหม เออหากินกันเนาะพี่น้องเนาะ เหงื่อเขียด อู้ หลังนี้ หลุดไปแล้วครับพี่น้องนะครับ ดึงเกี่ยวปลาหญ้าไปพุ่น โอ้ยคือหลุดดีเดี๋ยวพี่น้อง หลังหน้าก็คือกันพี่น้องนี่ เกี่ยวหญ้า โอ้โหนี่พี่น้อง นี่ครับบ่ได้มายามตอนคืนนี่ครับ สองหลังติดเลยไหมนี่ หลังนั่น กับหลังนี่ โอ้ยตาย หลังข้างหน้าก็มีอาการพี่น้องเกี่ยวหญ้าอยู่คือกันพี่น้อง แต่จะอยู่บ่ อู้บ่อยู่อีกแล้วพี่น้องนี่ หลุดอีกแล้วพี่น้องเนี่ยอู้เสียดายเด้อ คุณน่ะพี่น้อง พันหญ้าไหม คุณนะครับ พี่น้องอู้ สามหลังติดละมึงนี่ พันหญ้าเลย อู้ ถ้ายามตอนคืนมันแน่นะพี่น้องเนี่ยได้ลุ้นดิเนี่ย เก็บครับสามหลังรวดเลยแม่เกี่ยวหญ้าอยู่มึงนี่ ป้านี่เอาบ่อยู่ไหม โอ้โห โอ้ยหนูคือหลายเด้อพี่น้อง ไปลุ้นต่อครับพี่น้อง ลุ้นใดหมดนี่ โอ้ เองเด้อันนี้แม่นบ่เนี่ย บ่แม่น อ๋อหลังนี่เก็บ ที่เหยื่อหล่อนเมื่อวาน โดนเล่นเหยื่อ ห้อยปลาเล่นน้ำพี่น้อง ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> วานมึงนี่ก็โดนเล่นเหยื่อติดยุ่มหันแต่ว่ากู้ไปแล้วไปครับเหลือเมื่อกี้หลังแล้วครับพี่น้อง โอ้ยมีสี่แต้ม ไป ลุ้นต่อไป เอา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 เมียนด้วยนะเมียนด้วยนี่ นั่นนะครับ มาเราแต้มที่ห้าครับนี่ครับ อ๋อเอาเก็บครับผมพี่น้อง เอาเก็บครับนะพี่น้อง แต้มที่ห้าพี่น้อง นี่ครับ <laughs> ขาวโจโลคือเก่าพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเก็บครับ พี่น้อง แต้มที่ห้าแล้ว เออมีแต้มที่หกบ่ <laughs> โอ้ปลาคอใส่รุ่นรุ่นเดียวกันหมดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาคอใหญ่ไปใส่เบิดนี่ แต่ก่อนมาใส่เหยื่อปูเหยื่อหยังก็ได้ปลาคอใหญ่เด้อพี่น้องอยู่นี่ โลกว่าโลกว่า ปีนี้ปลาบัวหายไหม หาแต้มด้วยโศกมานอยู่ เนี่ยเขียดยังอยู่คือเก่าพี่น้อง รุ่นข้างหน้าต่อ มีแต้มอีกบ่ แต้มให้เราอีกไหม นี่เป็นไง โอ้หลังนี้ก็เงียบพี่น้อง อืมไข่ขั้นเปียกอยู่เด้ ไข่ขั้นเปียกอยู่ โอ้ โอ้อยู่พี่น้องไป ยามต่อครับมองไปข้างหน้าก็เสียงลงเลงอยู่พี่น้อง <laughs> เออ อ่ะอยู่คือเก่า หลังนี้ก็อยู่เหมือนเดิม <laughs> ไป ประมาณสองสามหลัง โอ้โห มีแต้มอีกบ่ ยังไงมั่ง หลังนี้มีห้อยดึงพี่น้อง ห้อยดึงโอ้แต่ก็บ่อยู่พี่น้องนี่ โอ้ เกี่ยวหญ้าอีกแล้วพี่น้องนี่ โอ้ย เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้านี่คือบ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่หยังวะ หลายหลังแล้ว ข้างหน้าก็อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยไปเก็บครับ พี่น้อง กูเบ็ดมา นี่พี่น้องเห็นอยู่หลังข้างหน้าคล้ายมีหยังดึงเลยพี่น้อง มองมาแต่ไกลเลย มีหยังหรือว่าหลุดไปแล้ว เมื่อกี้ยังตุบตับตุบตับอยู่โอ้ หลุดไปแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเห็น นี่ยังว่าตีตุ้มต่ำต่ำอยู่นี่ โอ้ หนูจะได้อีกแต้มแล้วอ่ะ ไปว่าเบียงพี่น้องเก็บครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันพี่น้อง ครับผม ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่เป็ดไปทั้งหมดสามสิบแปดหลังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มาทั้งหมด ห้าแต้มพี่น้อง คือเมื่อวานแรงวานนี่ก็อีก แต้มหนึงก็เป็นหกแต้มนะพี่น้องเนาะ ส่วนเช้านี่ก็ถือว่าหลุดหลายพี่น้องโดยเฉพาะฝั่งตรงข้ามเลยพี่น้องหลุดสามหลังรวดเลยพี่น้องเลยเกี่ยวหญ้าอยู่ ก็ที่มีหลุดประมาณประมาณห้าหกหลังแล้วพี่น้องแต่บ่เป็นหยังพี่น้องก็ถือว่าได้ต้มได้กินอยู่พี่น้องเนาะห้าแต้มเนี่ยพี่น้อง ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม สำหรับวันนี้ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ มันๆครับ